แปลไทยโดยเพจ Alice มังงะสบายๆ ฝากสนับสนุนเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ
เจียนอี เจียนอี เจียนอีเป็นลมรีบโทรตามรถพยาบาลเร็ว ฉันเป็นลมเหรอ แล้วตอนนี้ฉันอยู่ไหนเนี่ย ทั้งหมด คือฉันเหรอ ที่รักกลายเป็นนักเขียนชื่อดังไปแล้ว ใคร ตอนนี้เราต้องส่งคุณไปหนังสือที่คุณลอยแพ ตัวละครทั้งหมดกำลังจะพังและไปทำความชั่ว คุณต้องไปช่วยพวกเขา ฝากการตั้งค่าเดิมกลับมา และดำเนินเรื่องที่ดองไว้ให้จบ ทำไมต้องส่งฉันกลับไปล่ะ ฉันลอยแพไปแล้ว เขาจันไปทำความชั่วแล้วไงอะ ตุบ คุณเลือกไม่ได้ เอ้ย ถ้าพวกเขากลายเป็นคนเลว นักเขียนนิยายเรื่องนี้ ก็คือคุณ อาจถึงตายนะ ฉันก็เป็นแค่คนโปรโมทแล้วก็ติดตามละครจนนอนดึกทุกคืน ก็แค่นั้นนะ ถึงกับต้องข้ามมิติมาเลยเหรอ ถึงฉันจะเป็นคนเขียนหนังสือเล่มนี้ แต่ลอยแพมาขนาดนี้แล้ว ฉันจะไปจำบทได้ยังไงเล่า เจ้านายใจเย็นก่อน ระบบกำลังเริ่มต้นรวบรวมข้อมูลให้การนำเข้าข้อมูล ตีด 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 เจ้านาย ตอนนี้เจ้านายคือตัวประกอบหญิงในนิยายต้นฉบับ และเป็นดอกฟ้าในใจพระเอก สวย เจ้าเล่ห์แต่อ่อนแอสุดๆ คือ เจอานอี้นางเอกในนิยายต้นฉบับ นั่นมันเพื่อนสาวของพระเอก มู่เซินที่เติบโตมาด้วยกันนี่ บุคลิกนิสัยไร้เดียงสา แต่กลับรักพระเอกอย่างจริงจังมาก ตอนเด็กครอบครัวเกิดความวุ่นวาย จึงต้องย้ายถิ่นฐานไปที่อื่น หลายปีผ่านไปในที่สุดก็ได้กลับมาอยู่ข้างกายพระเอกอีกครั้ง และเมื่อรู้ว่าพระเอกชอบฉัน ภายในใจของเธอก็เจ็บปวดและทุกข์ทรมานเหลือเกิน แต่ถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ยอมปล่อยมือ ขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันรู้ว่าเธอไม่ได้ตั้งใจ แต่ฉันเองแหละที่จงใจชวนเธอให้พระเอกหันมาสนใจ จากนั้นก็ใช้มารยาดึงดูดความสงสารของพระเอก แต่ จะไม่เดินตามบทน่าอายแบบนี้หรอก กล้าโยนฉันเข้ามาในนิยายที่ถูกลอยแพดีนัก ฉันเช็ดให้นะ นั่นพระเอกมาพอดี มู่เซินพระเอกในนิยายต้นฉบับ ในฐานะที่เป็นพระเอกในนิยายต้นฉบับ แต่กลับหวั่นไหวโอนเอียง ไม่มาระหว่างนางเอกกับดอกฟ้าในใจตัดใจไม่ได้สักทีเราจะเลือกใครดี ถ้างั้น ต้องทำให้ระบบกระจอกกระจอกได้รู้ว่าใจคุณมันน่ากลัวแค่ไหน ไม่ได้ตั้งใจแต่จงใจใช่ไหม โอ๊ย ฉันยังไม่ได้ออกแรงเลย คุณบาดเจ็บเหรอ ฉันผิดเองที่ไม่ระวัง คุณเจนอีไม่ได้เจตนาผลักฉันนะคะ ทำไมคุณถึง ระบบบอกว่าตัวละครทั้งหมดกำลังจะทำชั่ว ผีไหนจะไปรู้ว่ามันจะหลอกฉันหรือเปล่า ลองดูก็รู้ นี่เป็นโลกที่ฉันสร้างขึ้น ฉันคือพระเจ้าหนึ่งเดียว โทษทีนะ ฉันน่ะจงใจผลัก คุณเจี้ยนไม่ทราบว่าฉันไปทำอะไรให้คุณไม่พอใจเหรอคะ คุณถึงได้กลั่นแกล้งฉันครั้งแล้วครั้งเล่าแบบนี้ กลั่นแกล้งเหรอ <laughs> เพราะว่าตอนนี้ฉันโคตรเซ็งไง จู่ๆก็ถูกระบบส่งตัวข้ามมิติมาอีกโลกนึง แถมยังถูกลิขิตว่าจะต้องตายถ้าภารกิจไม่สำเร็จ คนปกติก็คงไม่มีใครจะอารมณ์ดีได้หรอกมั้ง เหวินหยูซวนพระรองในนิยายต้นฉบับ ตัวพระรองที่รักจริงหวังแต่งมาแล้ว ค่อนข้างน่าสนใจแบบนี้ต้องสนุกแน่ คุณเจียนให้ผมไปส่งดีกว่านะครับ ตกลงไหม ฮะ นี่มันเหวินยู่ซวนตัวพระรองที่รักนางเอกสุดๆหัวใจเลยนี่ คนที่เขาเกลียดที่สุดก็คือเจียนอี และทำไมถึงเอ่ยปากว่าจะไปส่งฉันล่ะ การตั้งค่าเนี้ยฉันเขียนมาจากผู้ชายที่หน้าหล่อแต่บุคลิกเย็นชาที่จะเจอที่สนามบิน วันนี้ถ้าฉันจะหยอกล้อเขาสักหน่อยก็คงไม่ซุกซนเกินไปหรอกเนอะ ได้สิ สุดหล่อ เจียนอี คุณรู้ตัวหรือเปล่าว่าคุณกำลังทำอะไรอยู่ หน้าตาเลอะเทอะหมดแล้ว รีบเช็ดก่อนเถอะ เฮ้ย อะไรเนี่ย OOC แจ้งเตือน แจ้งเตือน OOC มาจากคำว่า out of character หมายถึงการทำให้ตัวละครต้นฉบับทำในสิ่งที่ไม่มีวันจะทำ เอ๊ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เจ้านายโปรดอย่ายั่วยุกฎแห่งอวกาศ ตั้งใจแก้ไขงานทีละขั้นตอนให้ดี ฟื้นคืนสู่สภาวะปกติ คุณไปเปลี่ยนชุดก่อน ผมทำแผลให้เธอเสร็จแล้ว ผมจะไปส่งคุณ เมื่อกี้รู้สึกวิงเวียนตาลาก็หนาวเย็นไปทั้งตัว ไม่รู้ว่าเป็นเพราะทรยศระบบหรือเปล่า ถ้างั้นก็อย่าทำอะไรที่มันแปลกประหลาดจากโครงเรื่องมากจะดีกว่า รีบไปเธอไปทำแผลเถอะคืนนี้แผลก็สมานกันแล้วแหละ ฉันจะรอคุณข้างบน อีคุณ เท้าฉัน ระวัง คุณเจียนอีที่คุณ ทรงกอดถึงทรวงอก อดใจเราไม่ไหวขนาดนี้ไม่กลัวคุณจะเหยียบเท้าผมจนหักหรือไง โอ้โหสีหน้าพระเอกดำยังกับถ่านหุงต้มแล้ว เพื่อไม่นอกบทจะรีบโลดเจือกตากพระรองก่อนดีกว่า เอ๊ะในคนนี้ยังไงกันแน่เนี่ย ทำไมไม่ยอมปล่อยฉัน ทำไมคุณเจียนอีไม่รีบลุกขึ้นมาล่ะครับ โอ้โหนายมากกว่าไหมที่ก่อนไม่ปล่อยนะหี งั้นฉันก็เล่นไปตามนั้นสักหน่อยก็ได้ เอางี้ไหมคะ คุณมั่วเซินต่อยกัน ถ้าใครชนะฉันจะไปกับคนนั้น อีสถานที่แบบนี้คุณไม่ควร ปีมูเชิญ มาเลย ไอ้ระบบ ทำให้ฉันเห็น อ่ะ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ไม่ถูกโอซีเตือนนี่ เอ๊ะ หรือเป็นเพราะว่าผู้ชายสองคนนี้เป็นศัตรูกันอยู่แล้วหรือเปล่า คุณเจนพูดตลกแล้ว เฮ้ย น่าเบื่อ ที่เป็นพี่มู่เซินของเธอ พาเธอไปทำแผลเหอะ ไม่งั้นแผลหายซะก่อนแล้วจะเอาอะไรมาเรียกร้องความสงสารอีกล่ะ เออ <laughs> อีดึกมากแล้ว ผมไม่ควรขับรถไปส่งคุณนะ ฉันกลับเองได้ งามไส้ไหมล่ะ ไม่มีรถสักคันแล้วจะกลับยังไงเนี่ย คนสวย ให้ผมไปส่งไหมครับ ค่ะ ต้องบอกว่าไม่เหมือนเลยสักนิดมากกว่า ขึ้นรถ มีผู้ชายหล่อจะไปส่งฉันที่บ้าน ต้องไม่ไปก็โง่แล้ว ฮัชิว ลุงโจ ลดความเย็นแอร์ลงหน่อย ครับคุณชาย เป็นผู้ชายอบอุ่นและอ่อนโยนดีนี่ แต่ดูเหมือนว่าจะ take care ผิดคนนะ คุณกล้าปล่อยให้เจียงหวานอี้กับมู่เซินอยู่ด้วยกัน2 ต่อ 2เหรอ คุณควรถามมู่เซินมากกว่าว่ากล้าผมอยู่กับคุณ2 ต่อ 2ไหม อีกอย่างต้องสอนให้เธอรู้ว่าโอกาสไม่ได้มีเสมอไป ไม่คิดเลยว่าผู้ชายที่ตามใจเอาอกเอาใจเจียงหานอี้มามากมายก่ายกองอย่างเขาก็มีกลยุทธ์เด็ดกับเขาด้วย หากได้ดูจากการสัมผัสทุกคนในวันนี้ บุคลิกนิสัยของตัวละครมีการเปลี่ยนไปไม่มากก็น้อยจริงๆ ต้องทำให้ตัวละครกลับสู่ภาวะปกติ ฉันถึงจะมีโอกาสหนีจากโลกเสมือนจริงนี้ไปได้ คุณเจียนอี คุณในค่ำคืนนี้ ไม่ค่อยเหมือนคืนอื่นๆเลยนะครับ ยังไงเหรอ ฉันก็แค่เฟลกับเรื่องของหัวใจเหมือนคุณนั่นแหละ ความรู้สึกไวจริงนะ อ๋อ คุณรู้อีกแล้วเหรอ ควรตอบยังไงดี คุณใจถึงแล้วครับ คุณเทียนอีหากต้องการความช่วยเหลือติดต่อผมได้ ผมยินดีเป็นที่สุดเลย ที่เขาพูดมาทั้งหมดต้องการสื่ออะไรอะ แต่ถึงเขาจะรู้อะไรเข้าแล้วก็คงไม่กระทบฉันมากเท่าไหร่หรอก ขอบคุณพ่อรูปหล่อที่มาส่งฉัน แล้วพบกันใหม่นะ ฮะ สาวสังคมประจำตระกูลของเรากลับมาแล้วเหรอ สาวสังคมเหรอ ทำไม แค่คุณชายใหญ่ตระกูลเวินมาส่งถึงกับหยิ่งในศักดิ์ศรีขึ้นมาเลยเหรอ กล้าไม่สนใจฉัน คิดว่าใครที่แท้ก็อาสะใภ้ที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนกับพ่อฉันนี่เอง แต่มีหล่อนคอยหันเหความสนใจชีวิตคุณนายตระกูลซือไปชีวิตฉันก็ง่ายขึ้นกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย เจ้าระบบกระจอกฉันต้องการแน่ใจว่าถ้าฉันพูดหรือทำบางอย่างกับตัวประกอบที่ไม่มีนัยสำคัญเหล่านี้ จะมี butterfly effect ส่งผลกระทบต่อโลกหรือเปล่า เจ้านายสบายใจได้ไม่กระทบ แต่ฐานะนี้ของเจ้านายในร่างเดิมได้รับความทุกข์มากมายจากครอบครัวนี้มาก ถ้าเจ้านายช่วยเอาคืนให้อีกเธอได้ จะสามารถเพิ่มค่าความรู้สึกดีๆ รู้สึกฟินของตัวละครได้นะ ค่าความรู้สึกดีสามารถใช้ในการอัปเกรดระบบแลกเป็นอุปกรณ์ประกอบฉากได้ ย่าเจ้านายระวัง จะดีจะเลวยังไงฉันก็เป็นผู้ใหญ่กว่าเธอ นี่เธอท่าทีอะไรกัน พึ่งพาอาศัยผู้อื่นในการดำรงชีวิต อาละไปเอาความกล้ามาจากไหนเหรอ สมกับนอกคู่สมรสที่ไม่มีวันขึ้นแท่นได้จริงๆไร้การอบรมสั่งสอนที่ดี ตอนนั้นที่ตั้งค่าตัวละครเจี้ยนอีให้มีพื้นฐานครอบครัวที่ซับซ้อนก็เพราะต้องการสร้างนิสัยที่แข็งแกร่งให้เธอ แต่ใครจะไปคิดว่าวันนี้ตัวเองจะต้องมาแบกรับทุกอย่างเอง นี่หรือคือคำตอบของประโยคนั้น ฉันรู้ฉันรู้ ทางแห่งสวรรค์ก็คือการเกิดใหม่ สวรรค์จะไว้ชีวิตใคร หุบปากเลยนะ ก๊อกก๊อกก๊อก ใครเนี่ย คุณหนูคะ คุณนายให้ฉันมาปลุกคุณหนูค่ะ คุณชายมู่มารอคุณหนูอยู่ข้างล่างนะคะ มู่เซินมาที่นี่แต่เช้า ดูท่าทางการพัฒนาความสัมพันธ์ของเขากับเจียงหานอี้เมื่อคืนจะไม่ค่อยราบรื่นสินะ งั้นก็แปลว่าถึงตัวละครกำลังจะมืดมน แต่ณตอนนี้เส้นความรักของมู่เซินยังไม่ได้เปลี่ยนไปมากนัก รู้ละฉันจะไปเปลี่ยนชุดเสร็จแล้วจะลงไปนะ ทำไมไม่แต่งตัวให้มันเรียบร้อยหน่อยล่ะ นายหญิงตระกูลซือ จินหยา มีแขกมาแต่งตัวแบบนี้มันเสียมารยาทที่ไปจัดการให้เรียบร้อยซะ ขอโทษค่ะ เข้ามาเช้าเกินไปอ่ะ ปกติฉันจะนอนจนกว่าจะตื่นเอง พูดจาแบบนี้ได้ยังไง คุณพี่อย่าเพิ่งโมโหไปเลยค่ะ สงสัยเมื่อคืนเทียนอีคงหนาวมากจนไม่ค่อยสบาย คุณชายตระกูลบุญมาส่งเจียนอีจะยังคุยอยู่หน้าประตูบ้านเราตั้งนานสองนาน ไม่รู้จักเป็นห่วงเจียนอีบ้างหรือจริงๆ คุณกลับมาถึงบ้านกี่โมงทำไมไม่โทรหาผม ฉันก็กลัวว่าจะรบกวนคุณกับคุณเจียงไง ผมพาเธอกลับไปให้หมอประจำบ้านทำแผลให้ พอเสร็จก็ให้คนขับรถไปส่งเธอ เมื่อวานผมบอกให้คุณรอผม คุณก็ไม่ยอม แพทย์ประจำบ้านเหรอ ให้คนขับรถไปส่งเหรอ นี่มันพระเอกตามใจตัวเอง หรือพระเอกที่มาจากปากกาฉันกันแน่เนี่ย นางเอกฉวยโอกาสที่บาดเจ็บเพื่อให้ได้ใกล้ชิดเขา โอกาสดีขนาดนี้ไม่ควรลงมือทำแผลเองจริงๆเหรอ ก้มตัวเพื่ออุ้มเธอขึ้นและชำระเลือดบาดแผลของเธอ วิธีที่ดีที่สุดคือใช้ปาก จากนั้นก็ เจอพระเอก EQ ต่ำแบบนี้ เมื่อไหร่ฉันจะได้ไปจากที่นี่ได้สักทีละเนี่ย <laughs> คุณพ่อเห็นว่าคุณแม่สุขภาพไม่ค่อยดี ถึงได้ปล่อยให้อาอยู่ดูแลท่านที่นี่ได้ คุณแม่ไม่สบายแท้ๆ แต่อายังหัวเราะออกอีกงั้นเหรอ เธอ ฉันอาสะใภ้ฉันพูดอะไรผิดเหรอ บุคลิกของเธอแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง เหมือนเป็นคนละคน